แสดงละครเรื่องหงฟ้ากับสมหวังมาด้วยกันตั้งนาน เพิ่งจะได้ยินจักรพันธ์อับคอนบุรีแซวพิยดาอัครเสรณีเรื่องน้ำหนักตัวนี่แหละค่ะ เพราะในฉากจบของละคร ซึ่งคุณผู้ชมจะได้ชมกันคืนนี้ อ้อมจะบาดเจ็บจนหนุ่มก๊อตต้องเข้าไปช่วย เห็นท่าทางการอุ้มที่ทุลักทุเลอย่างนี้ ก็พอจะเดาสถานการณ์ได้นะคะว่า คนอุ้มและคนถูกอุ้ม ความรู้สึกจะแตกต่างกันแค่ไหน
ตอนแรกก็คิดว่าสบายไม่ต้องห่วงกี่เทคก็ได้เพราะว่าไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่พอเอาเข้าจริงๆพอเทคแรกผ่านไปเหงื่อข้างหลังตกเป็นร่องเลยครับ <laughs> เพราะว่าหนักเหมือนกันนะน้องอ้อมกี่กิโลครับเอาผู้หญิงก็ไม่ให้พูดเรื่องน้ำหนักใช่ไหมครับ
เกิดอะไรขึ้นกับสมหวังและหงฟ้าต้องไม่พลาดชมตอนอวสานของละครเรื่องหงฟ้ากับสมหวังคืนนี้นะคะ หงฟ้ากับสมหวังถือเป็นละครที่เบื้องหลังนั้นสนุกสนานไม่แพ้เบื้องหน้าเลยค่ะ เคล็ดลับของที่นี่คือก่อนถ่ายทำต้องนำพวงมาลัยมาแขวนกล้องทุกครั้งจะได้ประสบผลสำเร็จค่ะ
สมหวังนะครับให้สมหวังนะครับ
แต่อุปสรรคนั้นก็ยังมีจนได้
ก็ กลับมาช่วงลงไหมครับ กัดกันตอนนี้ได้ยังไงเนี่ย
ใครแสดงก็แสดงไป ศิลปินเดี่ยวคนนี้ไม่สนใครอยู่แล้ว รู้สึกว่าจะซ้อมมาเรียกแม่ยกแข่งกับพระเอกของเรื่องค่ะ มาถึงหนุ่มธงชัยก็บริการทุกระดับประทับใจ
ขยันนี่เดี๋ยวพี่จะบอกผู้กำกับให้
นี่ไม่ได้เป็นการซ้อม แต่คือหน้าที่ประจำตอนอยู่บ้านค่ะ สุดท้ายเรื่องอาหารการกินกองละครนี้ไม่น้อยหน้าใครอยู่